โอ้ยจะนอนสักหน่อยน้ำก็มาโดนตัวเออเออเออตะเกียกตะกายลุกขึ้น โอ้ยแม่กินน้ำเปียกหนูหมดเลยดูโอ้โอ้ <laughs> โอ้ยขาหลังชี้ฮึฮึบ เออจะลุกได้ไหมนี่โอ้ โอ้ก็ยังชั่วหน่อย <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กค่ะ อาบน้ำให้ทั้งแม่ทั้งลูกเลยเผอิญน้ำไปโดนลูก สังเกตดูจะอยู่ใต้ท้องแม่ตลอดเลยนะคะนี่ไม่ออกห่างจากแม่เลย โอ้ลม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  อันนี้มันอยู่กับช้างเด็กทั้งวันเลยนะคะนี่ เล็กหน่อยควานก็จะไปดูช้างของตัวเองแล้วนะคะพลายศิริมงคลกับพังวาสนา เมื่อเช้าตัดอ้อยมาก็ให้กินน้ำตั้งแต่เช้านะคะเดี๋ยวกินน้ำอีกรอบเย็นนะคะ น้องกินนมได้แล้วนะคะนี่ สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราเอามันแก้วไปฝากแม่ป๊อปกับน้องปีใหม่นะคะ เราก็จะมาแกะกล่องพัสดุนะคะที่คุณคาก้า เอฟ ซี จาก กาฬสินธุ์นะคะส่งมาให้นะคะ
แกะได้แล้ว
ก็ เอฟ ซี ก็จะส่ง มันแก้วมาสองลังนะคะแล้วก็แบ่งไปให้ แม่ป๊อปหนึ่งลังแล้วก็เอาไว้ให้กับพรทิพย์หนึ่งลังแล้วก็เราก็จะแบ่งไว้ให้กับตัวเองกินด้วยนะคะ ทางควานออสก็ไปดูช้าง พลายศิริมงคลกับพังวาสนานะคะโอ้วันนี้ควานออสไปเฝ้าน้องปีใหม่ทั้งวันเลยนะคะวันนี้โอ้สงสัยจะหลงรักช้างน้อยแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวเราแกะกล่องข้างล่างก่อนลูก ค่ะ เดี๋ยวเอามันแก้วให้
อยู่ตรงนี้
พรทิพย์กินก่อนอู้ดูพรทิพย์อืมมีการห่วงย่านะคะ
อืม
ดูแกะดีๆนะลูก แกะหมุมวางไว้ก่อนลูก
วางไว้ไหนอ่ะ
ค่ะ วางไว้นั่นแหละค่ะ ค่ะ
เอาไว้ข้างล่างนะ
ค่ะ ขอวางก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะมันแก้วนะคะ
เปิดเลย
ให้กับพังพรทิพย์แล้วก็พลายโค้กนะคะ
ฟังวันดิบสาวสวยของเรา
โอ้พังพรทิพย์สาวสวยของเราไม่รู้ว่าแม่แม่ เอฟ ซี ลืมพรทิพย์หรือยัง พรทิพย์ก็ตั้งท้องอยู่นะคะ น้องปีใหม่น่ารักมาก
เปิดเลยบุ้ม
แข็งแรงด้วยนะคะ
เปิดเล
โอ
ย้
มันแก้วสดๆเลยนะคะนี่
โอ้เย็นด้วยอ่ะ
เย็นอีกต่างหาก อ๋อล้างล้างก่อนลูกล้างก่อน
จุ่มน้ำในบุ๋ม
จุ่มน้ำนะคะ เราตักน้ำมาให้แล้วคนละครุเลยลูก เออ จุ่ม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 ก่อนลูก
ได้แล้ว
จุ่มจุ่มเอามือถูหัวด้วยลูก ถูหัวมันแก้วด้วย ค่ะ โอ้ เดี๋ยวของไพโค้งนี่เราจะโยนให้นะคะ โอ้ ควานโอ๊ตมาแล้ว ควานโอ๊ตมาแล้ว
มาเร็วมาก
ยังไม่ได้ไปถึงช้างนะคะ เมื่อกี้ไปทำธุระ
เอาไม่ไม่ยังยืดล่ะ
เดี๋ยวให้ แกะยังยืดออกค่ะ
ลืมว่ามีมีดอยู่
เอามีดตัดออกเลย ตัดดีๆนะคะ มีดบาดมือเด้อ นี่นะคะ เราล้างมันแก้วเรียบร้อยแล้วแล้วนะคะ น้องปามี่จะ เป็นคนชิมก่อนนะคะ ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย จะผ่านไหมด่านนี้ ชิมให้กับ พังพรทิพย์กับพายโคกก่อนนะคะ โอ้ย มีดบาดมือเด้อ น้องแก้มบุ๋มกินเป็นไหมลูก ชิมไหมนะชิมไหม
แกะตรงนี้ชิมเฉยๆ
โอ้แกะตัวกินเฉยๆไหนน้องปามี่ชิมซิอร่อยไหมลูก
แกะ ชิมของพี่อามี่ดิ
โอ้ผ่านไหม
ผ่าน
ผ่าน
หน่อยหวาน
ให้ให้แก้มบุ๋มกินด้วยอ่ะน้องแก้มบุ๋มกัดเลย เออผ่านไหมน้องแก้มบุ๋มผ่านไหมหรือทำหน้าอะไรอย่างนั้น <laughs> ผ่านไหมนะผ่านไหม โอ
เขาไม่ว่าผ่าน้นะเพราะเขาชอบเป็นมันแก้ว
สวัสดีค่ะควานโอ๊ตเออ วันนี้ไปเฝ้าลูกช้างทั้งวันเลยนะวันนี้
ไปเอาหน้ากี่ยั่วตัง
โอ้ ไปเรื่องใหม่เฉยเลยนะคะนี่
ไปเลย ไปอุ้มเลยดิ
จะไปไหนต่อควานโอ๊ตจะไปไหนต่อ ไปไหนชี้นิ้วอะไรสองมือสู้ตาย
ไปอุ้ยโชว์เชือกครับ
ไปดูอีกสองเชือก เอายกไปให้พ่อวันนั้น ยกไปให้พ่อคู่หนึ่งนะ
ช้างศึก
ให้พายโคกกินก่อนนะคะ เรายังเราไม่กล้าเสิร์ฟให้พายโคกนะคะ
แกะบุไม่ต้องแกะหรอก
อยู่เสือเด้อ ทุก
โคกสวัสดีค่ะ โอ้ขอบคุณ เอฟ ซี กาฬสินธุ์นะคะ ส่งความอร่อยมาให้ กับช้างของเรานะคะ
เอาให้พรทิพย์แก้มผมไม่ต้อง
เออ แก้มบุ๋มเดี๋ยวก่อน
โอ้เดี๋ยวลง เหลือไหม
ให้พลายโค้กนั่งลงนะคะนี่
เย็บ หูลงหู
นั่งลงกินอาหารอร่อยอร่อย
มาเลย เย็บลงหูไหม หูลงไหมไหน
โอ
ไหนมามา
้
หูลงไหมมาเซอร์มา
เออ
อี
เออนั่งลงกินอาหารนะคะดู อืมอร่อยไหมคะ
เย็บลงเย็บลง เย็บมา
เออนี
บนมา
่
หูลงไหม ไม่ดื้อ หูลงเย็บลงไหมไหน ไหน
โอ้ดูค่ะ
ไหน
<laughs> โอ้
ว่า
หล่อมากดูท่านั่งนะคะเออ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อป้อนให้เลย นี่ โอ้เด็กๆมองนะคะเด็กๆ <laughs> เดี๋ยวเด็กๆป้อนพรทิพย์แล้วกันลูก ไฟโค้กไม่ต้องไปป้อนเขาหรอกเขากินได้ นี่ โอ้ลุกขึ้นแล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณ เอฟ ซี กาฬสินธุ์นะครับโอ้เออดูงวง เออ เออ <laughs> โอ้หล่อแล้วหล่อแล้ว เอออ่ะต่อไป
แล้วจะเอาทิ้งทำไมเหรอ
ไปป้อนพรทิพย์ไปไป ถือคุไปมี่
บะหมี่เอาไม่เติมไปปอนบางกำลัง
พรุ่งนี้วันพระ อ่ะพอแล้วป้ามี่พอแล้ว พอแล้วมาแน่เลย เดี๋ยวเดี๋ยว บุ้มละ เดี๋ยว เอาพี่เฮ้ย เอาไปป้อนไปป้อน
อัน
โอ้
โยนให้จังถูกเลย
เด็กๆแย่งกันป้อนใหญ่เลยนะคะนี่โอ้ดู
โอ้
กี้
นุ่มมากเลยนี่
ล้างให้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่
มันที่ผมขอตรงนี้
ป้ามี่ชิมแล้วอร่อยไหมลูกผ่านไหม
อร่อยหวาน
หวานโอ
รส้ชาติโอเค เอาอีกไหม
มานี่พอแล้ววางครู่ไว้นั่นแหละ วางครู่ไว้
ไม่เกะกล่องพัสดุเหรอ
เดี๋ยว มานี่
แกะกล่องพัสดุแล้ว
เรามาดูอีกกล่องนึงนะคะว่า จะเป็นอะไรนะคะโอ้น้องปั๊มมี่นี่ชำนาญมากเลย
อยากลุ้นแล้วว่าในกล่องเป็นอะไร
อืมอยากลุ้นแล้วว่าข้างในกล่องเป็นอะไร
อยากลุ้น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 
น้องปีใหม่น่ารักไหมน้องแก้มบุ๋ม
น่ารักมาก
อืมน่ารักมากอยากได้มากอดไหม ฮะอยากได้เอามากอดไหม โอ้กอดพรทิพย์แทนละกันนั่นน่ะ
ก็ต้องดู
<laughs> เดี๋ยวอีกหน่อยพรทิพย์ก็มีให้กอดแล้วใจเย็นๆ
โอเค เฮ้ย
เอออะไรคะโอ้มีเม็ดด้วยนะคะนี่เต็มเลยต้องขอบพระคุณมากๆนะคะที่ยังเอ็นดูครอบครัวของเรานะคะ
อุ้ย แม่สิ่งที่ไม่อยากได้
โอ้ไม้กันสั่นนะคะ
ไม้กันสั่น
<laughs> อยากได้มานานแล้วต้องขอบพระคุณมากๆนะคะโอ้ดีใจมากเลย เออ
อะไร
ขอบพระคุณนะคะก็ขอให้ท่านมีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ
โอ้ยไม่ใช่อีกแล้ว
อ่าเด็กๆขอบพระคุณก่อนนะคะขอบคุณค่ะโอ
โอ้มีแปรง้สีฟัน อุ้ย ปากกามีปากกา
โอ้เด็กๆดีใจยังไม่หายเลยนะคะดู
มีปากกาให้ด้วย
พรทิพย์พายโคกโอ้ยใส่หัวใหญ่เลยพายโคก น้องวันน้องปีใหม่นี้กำลังน่ารักเลยนะคะตอนนี้ได้ สองวันแล้วนะคะก็ไปถ่ายคลิปน้องปีใหม่นะคะ วันนี้ถ่ายได้สามคลิปนะคะว่าจะลงสักหน่อยติดเหลืองทุกคลิปเลยนะคะเราต้องแก้เหลืองนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ควันจะเอาลงให้ได้ชมกันทุกๆคนนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอย่า อย่าลืมส่งคะแนนให้กับ พรพังพรทิพย์ด้วยนะคะ
โอ้เอาค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณยานะคะ เอฟ ซี จากกรุงเทพนะคะส่งคะแนนมาให้กับพังพรทิพย์นะคะ
พังพรทิพย์
ทำบ้านนะคะส่งมาให้ห้าร้อยคะแนนนะคะต้องขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้น้องแก้มบุ๋ม
ก็ขอขอบคุณนะคะที่มอบคะแนนให้กับช้างเรานะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> น้องแก้มบุ๋ม ก็ขอให้ท่านมีร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ
ถ้าเกิดว่า
เยอะ
เอฟ ซี จะมาติดตามช่องพายสิริมงคลพายโค้งนะคะก็มา ติดตาม ช่อง YouTube ของพายสิริมงคลพายโค้ง ก็ ก็มาติดตามช่อง YouTube ของพายสิริมงคลพายโค้งนะคะ
โอ้ <laughs> น้องแก้มบุ๋มอย่าลืม
กดไลค์กด subscribe แล้วก็สำหรับให้กับช่องพายสิริมงคลด้วยนะคะ
สำหรับคลิปวันนี้
นี่สวัสดีค่ะ
ติดตามกัน
กันคลิปหน้านะคะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะโอ้เออน้องแก้มบุ๋มส่งจุ๊บไปด้วย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย